สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการบริหารงานบุคคลขององค์การบริหารส่วนตำบลกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของ อำนาจหน้าที่ ของ คณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลจังหวัดกันนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่า วันนี้เนี่ยในการสรรหาพนักงานส่วนตำบลให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารนะครับ เช่น ผู้อำนวยการระดับต้น ระดับกลาง ผู้บริหารท้องถิ่นระดับต้นและระดับกลางเนี่ยกอบตกลางเนี่ยก็อาจจะ ให้ มอบหมายให้กอบตจังหวัดเนี่ยดำเนินการสรรหาได้นะครับ ทีนี้เราพูดกันไปในเรื่องของโครงสร้างอนุกรรมการสรรหาไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ในอำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลมีอำนาจหน้าที่อย่างไรนะครับ ซึ่งตามประกาศ คณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลนะครับ ในข้อ 11 เนี่ยเขาได้กำหนดอำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบลไว้ดังนี้นะครับ วงเล็บ 1 ก็คือ มีหน้าที่ในการดำเนินการสรรหาขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหาพนักงานส่วนตำบล เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหาร ตามประกาศที่กอบตกำหนด กรณีมีเหตุผลความจำเป็นกอบตก็อาจจะกำหนดให้ดำเนินการสรรหาและขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหา โดยแบ่งเป็นกลุ่มภาคเขตก็ได้นะครับ วงเล็บ 2 กำหนดหลักสูตรและขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบ วงเล็บ 3 กำหนดขั้นตอนการปฏิบัติเกี่ยวกับการสรรหา ตั้งแต่เริ่มดำเนินการจนสิ้นสุดการสรรหา โดยความเห็นชอบของกอบต หรือกอบตจังหวัด ตรงนี้ก็แล้วแต่กรณี วงเล็บ 4 กำกับดูแลมหาวิทยาลัยของรัฐที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อช่วยเหลือในการสรรหาให้ปฏิบัติตามข้อตกลงในสัญญา วงเล็บ 5 วินิจฉัยและป้องกันปัญหาการทุจริตและการอื่นใดที่เกี่ยวข้องในการสรรหา วงเล็บ 6 รายงานการดำเนินการสรรหา ปัญหาข้อจำกัด และข้อเสนอแนะ เกี่ยวกับการสรรหาต่อกอบต กอบตจังหวัดแล้วแต่กรณีนะครับ จนกว่าการประกาศขึ้นบัญชีผู้ผ่านการสรรหาจะแล้วเสร็จ และวงเล็บ 7 ก็คือเรื่องอื่นๆที่ได้กำหนดไว้ในประกาศฉบับนี้นะครับ หรือที่กอบต กอบตจังหวัดมอบหมายนะครับ นี่คืออำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการสรรหาพนักงานส่วนตำบล ให้ดำรงตำแหน่งในสายงานผู้บริหารนั่นเองนะ